กำลังจะฝึกอาชีพใหม่ครับ แต่ได้มา 2 in 1 แน่นอนแล้วครับ เพราะหาช่างไม่ได้ ต้องช่างเองครับผม ทำคนเดียวใช้แบบผสมปูนแบบใหม่ ที่แน่ๆคือก่อสร้างเป็นแน่นอนแล้วครับ เครื่องมือก็ซื้อมาครบแล้ว ตอนนี้อ้างว่าไม่มีเครื่องมือ อ้างไม่ได้แล้ว ซื้อมาครบชุดเลยครับ ไม่เป็นไร ค่อยๆทำไปเนาะ ค่อยๆศึกษาไป รปภ.คนเวียง เริ่มละ <laughs> ทำบ่อละอันนึงจ้างคนไม่ได้ หาคนไม่ได้ ทีนี้ทำเองซะเลย ทำเองก็ อุปกรณ์ก็ไม่มีก็จำเป็นต้องซื้อ ซื้อให้ครบเลยครับ เนี่ยมีครบทุกอย่าง คราวหน้าไปทำเรื่องเกี่ยวกับปูนซีเมนต์อะไรต่างๆนี่ทำเองก็ได้ละ ลำบากใจมากเลย หาคนลำบาก เหมือนไหม เหมือน โอเคละ เหมือนมืออาชีพไหมเอ่ย <laughs> อันนี้เดี๋ยวเทคานนู้นก็สวยละ ไม่ถามกูทั้งนั้นเลย
อย่าเข้าใจผิดนะครับ
เพราะกูอะรู้ทุกอย่าง
ผมหมายถึง Google นะครับผม
สวยไหม เหมือนมืออาชีพไหม อะไรก็ทำให้เป็นไม่ได้ ลูกผู้ชายเนาะ แค่นี้ทำให้เป็น มีลูกมีเมียได้ไงวะ มันต้องทำเป็นหมดทุกอย่าง หัวก๊อกยังไม่ใส่เลย ต้องเวลาฉาบถึงจะใส่